คาดว่าวันนี้ประกายเพชรคงไม่รีบไปเก็บข้าวโพดหวานนะครับ
ครับ แต่ซ้ายครับซ้ายจากโคราช น้ำเงินขวาจากสุรินทร์
น้ำเงินนี่มาทำงานอยู่ที่ปักธงชัย พอดีอยู่ใกล้กับวัดหนองปลือ พระอาจารย์ธรรมดล ก็เลยขอไป สอนน้องๆด้วย แล้วก็วันนี้อยากชกกับ ประกายเพชรเหลือเกินนี่ครับติดต่อมาที่อดิศรยกเพชรกลางครับ
และก็ไม่ปฏิเสธ
เพราะว่าเนื่องด้วยกลิ่นสาบนวมมันเร้าใจเลยครับ มานี่เลยครับอดิศรมันเด็ดจัดให้ครับ มาแล้ว แม่ ขายาวๆสุรินทร์
คนเปรเตรียมหาหมอสนามเตรียมพร้อมท่านผู้ชมอยากกระพริบตา ตั้งใจเลยครับมวยคู่นี้
อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ การดูแลสภาพร่างกาย เป็นเลิศครับ ออกกำลังกายทุกวัน มวยเก่าๆนี่ก็เรียกว่าการบริหารพละกำลัง หรือว่าออกอาวุธยังไงจะเป็นผล
ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับมวยคู่นี้
ครับผม
แทงซ้ายครับขยับซ้ายออกมา ขวากวาดมาไม่ถึงครับพรพิทักษ์ น้องๆต้องดูตัวอย่างนะครับเพราะว่า มวยรุ่นนี้ยืนไม่มียืนใกล้เชือกเลยครับตรงกลางเวทีครับเกือบจะเป็นปลายเท้าชนปลายเท้า
ปลายเท้าจดปลายเท้าเลยครับ โอ้โหซ้ายทางซ้ายไปแล้วดีว่ามีท่อนแขนบังเอาไว้ครับ
สัญญาณเตือนหรือเปล่า
เนี่ย อากาศยกแขนห้อยมาไหลแล้วโอ้ยอันตรายครับ อาวุธ น้อยหน่อยกรรมการ อนุชาโสริแตะออกมา
โคราชเมืองมวยโคราชมีเอกลักษณ์คือภาษาโคราชที่พูดแล้วน่ารัก โคราชมีเอกลักษณ์ก็คือเพลงโคราช และโคราชเอกลักษณ์คือมวยโคราชครับคุณ ก้องครับ
ครับผม
19 ตุลาคมมวยที่สนามมวยรถสวยจ่าเจตโดยจ่าเจตทองพิมายและก็แป๊ะสายจีโดยพี่ไตพี่สันโกกลางฝากด้วยครับอ่ะพี่โอ๊ตเชิญ
โอ้โหเอาละครับหมัด1 2 3ครับ1 2 3ของประกายเพชรมาแล้วครับมีสัญญาณนะครับอย่าหามการจะหล่นนะครับบอลพิทักษ์
อีกรายการหนึ่งระหว่างมวยยังไม่ออกอาวุธ 7 ตุลาคม
วัดโคกพระจักราชเตรียมเช้าชกเย็นซ้าย
ขาใหญ่ติดต่อชายชุบ อยากให้ชมประกันใหญ่ครับไปชมเป็นกำลังใจกัน
นี่ครับขอบคุณเสียงชายภาพคมชัดนะพี่อ้น
ครับคมชัดมากครับวันนี้สัญญาณเสียงสัญญาณภาพออกมาหมดแล้วครับ
นี่ครับช่วงมวยยังไม่ออกอาวุธแล้วก็การสัมพันธ์ให้ทุกเชิญ เดี๋ยวเดือดด้วยนะดูคู่นี้ไปสอง
พรพิทักษ์ศิษย์พระอาจารย์ธรรมดล
อย่าว่าคำว่าใช้คำว่าเก๋าคำเดียวเนี่ยมันยกอะไรอยู่ต้องใช้คำว่าเก๋าเก๋าทั้งคู่ครับ
เก๋าจริง
ลึกอีกนิดเป็นเรื่อง สวัสดิ์เฉวียง2-3 ครั้งแล้วที่เห็นมา
ต้อง smooth นะถือกล้อง smooth ไม่
ต้องบล็อกให้ดีครับ
บีมเนี่ย smooth สวยเลย
อยากจะบนด้วยแข้งยังไม่ผ่านบังของทางด้าน
ยัง
ประกายเพชร
ขวากับซ้ายซ้าย เอากลายเป็นของดีเลยเอาขวาโอ้
หมัดซ้าย โอ้
กาสัตว์เป็นลำตัดแก้ประโยชน์เขาว่าอย่างนั้น
มาต่อยแหวกกาดนะเมื่อกี้ ขนาดมีนวมกั้นอยู่นะยังโดนเลยครับ
ฐานทะเลสนใจไหม
แค่นี้พี่ แค่นี้แล้วบอกโอเคแล้ว
ใครได้แชมป์ก็ไปฉลองในช่วงท้ายๆของ การเป็นนักมวยนะครับคุณก้องครับ
อย่าเพิ่งฉลองก่อนนะวันนี้ดึกๆนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจมีตรวจสุขภาพนะ
ครับ อยู่ตรงไหนอ่ะผมจะกลับบ้านด้วย
ซ้ายขวาไป
เอาแล้วเล็งไว้แล้วหารทะเล
ใครเจอแล้วโทรมาบอกใครเจอแล้วโทรมาบอกนะครับจะมีการตรวจสุขภาพครับผมกำลังจะกลับบ้านครับ
เล็งไว้แล้ว
ไปหาตังค์มา
ลูกรวบลูกบล็อก
เป็นไง
กรรมการช่วยแยกออกมา
เท่าไหร่วะน่าจะ140
เกมยกหน้าเข้มข้นแน่นอนคุณโก้
ครับ
ลองเพลง
เดินเข้าหาครับ
เมื่อกี้นะไปมาเมื่อกี้
พรพิทักษ์
โอ้ที
ยัดไว้
หมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดอุ้ยศอกครับศอกอีกแล้
ได้ครับ
ว
โดนจนได้ครับ
ล้มอะไรครับเขาล้มเขาเรียกอะไรคุณโก้
โอ้โหหงายปางงางเลยครับ
ยังไม่จบลุกขึ้นมาทันที
โอ้ย ปักสาวแห่งรังเลยอ่ะ สอบเมื่อสักครู่นี้ สอบเหมือนแสนเชิงสิทธิ์ธรณีเลย
แรงมากครับแรงมากครับ
สอบเมื่อสักครู่เนี่ย แสนเชิงยิ้มเลยเอา โอ้ยไม่ถึง
โอ้โห
ศอกมาอีกแล้วครับ
ภาษา บัวใหญ่ก็เรียกว่าเป็นมันหลุยมันหลุย
สุย มันหลุยมาสุย
โอ้ย
ดอกนี้ครับซ้าย
ยี่เก่าเวลาเดิมตัดนุ่นๆครับ
เต็มเต็มเลยครับ
เชิญ
เกมจบเลยครับ
ดร.สเวชคำชูข้างเข็มขัดแล้วก็มอบถ้วยให้กับ